สวัสดีครับลูกเพจ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ยขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะครับ ตอนนี้ อีจันอยู่ที่ ตึกพาณิชย์ร้างแห่งหนึ่งนะครับที่ ย่านโชคชัยสี่ครับ อันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีพลเมืองดีนะครับไปแจ้งกับมูลนิธิปวีณาครับผมว่า ช่วงระยะ สิบปียี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมีเรื่องเล่านะครับเหมือนมีเรื่องเล่าว่ามีคนถูกขังอยู่ข้างในนี้นะครับเป็นบุคคลปริศนาต้องสงสัยถูกขังมาแต่ก็พี่พลเมืองดีคนนี้เขาก็ไม่ได้เชื่อครับพี่แต่ว่า เป็นเรื่องเล่าขานกันมาจนมาพบด้วยตัวเอง ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยตอนที่ตัวเองเนี่ยได้เห็นมือของคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นมือของผู้ใหญ่แล้วแหละนะครับ ยื่นออกมานะครับตัวเองก็รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเหมือนเรื่องที่เคยได้ฟังมาเลยประมาณนี้นะครับแล้วก็ เลยไปถามพี่ที่อยู่แถวนี้อีกคนนึงเขาก็บอกว่าตอนนั้นนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเคยมาหลบฝนอยู่บริเวณนี้เหมือนกันนะครับ ก็มีมือคนหนึ่งมีมือคนปริศนาเนี่ยยื่นออกมาจับขาตัวเองจากตรงนี้นะครับจากตึกตรงนี้ ก็เลยเป็นที่มาของพลเมืองดีนะครับ ไปเข้าไปแจ้งกับมูลนิธิปวีณาครับผมว่าพบ ขอโทษนะครับ เออขอโทษนะ โอเค อันนี้นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.โชคชัยนะครับกำลังงัดประตูเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ข้างในนะครับเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้สันนิษฐานว่าจะเป็น ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะครับเนี่ยที่ถูกขังอยู่ในตึกแห่งนี้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ตอนนี้เจอแล้วนะครับพบคนอยู่ข้างในจริงๆด้วย แต่ตอนนี้แอดยังไม่เห็นนะว่าเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะครับ อันนี้จะเป็นที่ ตึกอาคารพาณิชย์นะครับย่านโชคชัยสี่ครับลูกเพจ มีคนปริศนาถูกขังอยู่ในนี้เนี่ยเป็นตึกร้างปิดตายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะเคยเปิดให้เช่ามาก่อน แล้วก็แต่ว่าไม่มีคนเช่านะครับก็เลยปิดแล้วก็ เป็นตึกร้างนะครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิปวีณาก็เลยประสานมาที่เจ้าหน้าที่สน.โชคชัยสี่นะครับเพราะว่าเป็นเป็นในเขตของโชคชัยนะครับ ก็เลยวันนี้นะครับเป็นที่มาของวันนี้ที่มาช่วยเหลือผู้ที่อยู่ข้างในวันนี้ก็มีรถพยาบาลนะครับจากจากโรงพยาบาลยันฮีนะครับเบื้องต้นเนี่ยหากเป็นผู้ป่วยจิตเวชจริงๆก็จะได้นำตัวไปรักษานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์สดๆเลยนะตรงนี้ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันต่อไปนะครับว่าที่เกี่ยว อันนี้เนี่ย จะมีความผิดด้านไหนบ้างนะก็ต้องมาคุยกันหลังจากที่ช่วยคนที่อยู่ข้างในนี้นะครับ อยู่นี่ บรรยายหนูบรรยายอยู่ครับผมโอเค นะครับตอนนี้ ลูกเพจสวัสดีลูกเพจที่กำลังเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้อีจันนะครับอยู่ที่บริเวณโชคชัยซอยสี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคุณปวีณาหงสกุลนะครับได้รับแจ้งจาก พลเมืองดีนะครับว่าพบบุคคลปริศนาเนี่ยถูกขังลืมอยู่ใน ตึกร้างตึกอาคารพาณิชย์แห่งนี้นะครับ ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่ตัวเองเนี่ย นะครับเห็น ทุกๆวันจะมีผู้หญิง เอากับข้าวมาแขวนไว้บริเวณหน้าประตูแห่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวเองก็ไปถามกับ คนที่อยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับ เป็นเป็นพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเคยมาหลบฝนอยู่บริเวณนี้เหมือนกัน ก็เคยมีมือนะครับ ออกมาจับที่ขาเขา แล้วก็พี่พลเมืองดีคนที่ไปแจ้งเนี่ยเขาบอกว่า เดินผ่านมาบริเวณนี้นะครับก็เห็นมือ ของคนปริศนาคนนี้เนี่ยยื่นออกมาเหมือนจะ คว้าอะไรสักอย่างนะครับจากทางช่องประตู อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงมีอะไร นอกเหนือจากนี้หรือเปล่านะครับ อ่า ตอนนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็รถพยาบาลจากโรงพยาบาลยันฮีนะครับโรงพยาบาลยันฮี
ซูมอยู่อ่ะ
โอเค
เห็นขาละขาแบบเหมือนคนไม่มีแสงเลยค่ะสวัสดีค่ะ เห็น
แป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลยันฮี ได้มาให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ โอเค ตอนนี้ เจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับ จากโรงพยาบาลยัน ไม่ หนูเอาออกแล้ว เอาออกสุดแล้วนะ <laughs> ได้ไหม ได้อีกไหม อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลยันฮีนะครับ
ฮะ
ตอนนี้ให้
พอแล้ว
เข้าไปดู
ยังยังแต่ยังไม่ถ่ายนะเดี๋ยวรอเขาออกมา
สภาพของบุคคลปริศนาคนนี้ก่อนนะครับเบื้องต้นว่าจะช่วยเหลือได้ยังไงบ้าง
แจ้งมีนักข่าวอะไรบ้างไหม
ตอนนี้เตรียมเปลมาแล้วนะครับเพื่อที่จะ
ขอบังต้นหน่อยครับผม
ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในการรักษาต่อไปนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยผู้เกี่ยวข้องจะมีการเกี่ยวข้องยังไงมีความผิดยังไงหลังจากนี้ก็ต้องมาสืบสวนกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ ที่จากโรงพยาบาลยันฮีนะครับ ก็เตรียมรถพยาบาลมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าไปดูสภาพของผู้ ผู้ที่ถูกขังอยู่ข้างในนะครับ เบื้องต้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผู้ป่วยทางจิตเวชนะครับผม เบื้องต้นตอนนี้ก็ได้ให้ความช่วยเหลือแล้วนะครับ ด้วย มูลนิธิปวีณานะครับ แล้วก็ร่วมมือ กับ มาให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังพยายามเปิดประตูให้กว้างนะครับ เพื่อที่จะเอาเปลเข้าไปให้ได้นะครับ แล้วก็ ช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ข้างในนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับ กว่า ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ที่พลเมืองดีเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเชื่อมาตลอด ยี่สิบ ปี แล้วก็ไม่เคยได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นกับเป็นเรื่องเล่านะครับ ตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก หรือว่าไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ จนกระทั่งมาเจอด้วยตัวเองนี่แหละนะครับ มาเจอด้วยตัวเองเห็นมือของคนเนี่ยยื่นออกมาจากช่องประตูนะเหมือนจะคว้าคว้าเอาอะไรสัก ตัวเองก็เลยเชื่อนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อด้วยตาตัวเองนะครับ เลยไปถามคนที่อยู่แถวนี้อีกนะครับ คนที่อยู่แถวนี้ก็บอกว่าเฮ้ยเคยมาหลบฝนอยู่ตรงนี้เหมือนกัน นะครับ ก็มีมือคนเนี่ยยื่นออกมาจับขาด้วยนะครับ นี่เมื่อวานนี้นะครับ เจ้าหน้าที่สน.โชคชัยก็ได้ให้เจ้าหน้าที่นะครับ นอกเครื่องแบบนะเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบมาสังเกตการบริเวณนี้ก็พบเห็นว่ามี ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับปั่นจักรยานมาจอดบริเวณนี้แล้วก็เอากับข้าวเนี่ยไปแขวนมาแขวนไว้ตรง ข้างหน้าประตูตรงนี้นะ ทุกวันวันละครั้งครั้งเดียวแค่นั้นเองกับข้าวจะมาทุกวันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สน.โชคชัยก็จะ มาตรวจค้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่า หมายค้นมาก็เลยมาเป็นวันนี้นะครับช่วงเที่ยงนิดๆนะครับวันนี้ตอนนี้เที่ยงห้านาที ได้ให้การช่วยเหลือแล้วนะครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะ ขอทางหน่อยนะครับ
ไวเลส ไม่มันจะต้องได้ยินเสียงอะที่เขาร้องอะ
อ๋อ ตอนนี้ตอนนี้เหมือนมีการขัดขืนนะครับ อยากออกมานะครับ ตอนนี้อาการของคนที่อยู่ มาแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่สน.โชคชัยนะครับคณะพยาบาลจาก โรงพยาบาลยันฮีนะครับแล้วก็มูลนิธิปวีณาก็ได้ให้การช่วยเหลือเพื่อที่จะออกมารักษาก่อนนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สน.โชคชัยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้การสันนิษฐานก่อนว่า เป็นผู้ป่วยทางจิตเวชนะครับแต่ว่า เรื่องผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าใครจะมีความผิดเกี่ยวกับด้านไหนยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาสืบสวนว่ากันต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้เห็นขาแล้วนะครับ
ช่วยนะ ช่วยมาช่วย
ตอนนี้มีอาการค่อนข้างหวาดกลัวนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายาม ปลอบใจนะครับ พยายาม กล่อมอยู่นะครับ ให้พยายามออกมา กว่า ยี่สิบ ปีที่ไม่ไม่ได้พบเจอผู้คนเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มีอาการค่อนข้างหวาดกลัวด้วย ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวออกมาแล้วนะครับ ได้เปลี่ยนชุดเป็นชุดของโรงพยาบาลยันฮีด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็ได้ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ ที่โรงพยาบาลยันฮีนะครับ ตอนนี้เอาไปทำการรักษาแล้วนะครับ เป็นผู้ชายนะครับ ลูกเพจตอนนี้เป็นผู้ชาย ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่นำตัวออกมาแล้วนะครับ อาการค่อนข้างหวาดกลัวเลยนะครับ อ่า หลังจากนี้เหตุการณ์จะเป็นยังไงเจ้าหน้าที่ต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีใครเกี่ยวข้องหรือว่าใครมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับ ต้องดูกันต่อไปแล้วก็ต้องติดตามหลังจากนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์สดๆเลยตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับ จากโรงพยาบาลยันฮีนะครับ มูลนิธิปวีณาหงสกุล แล้วก็เจ้าหน้าที่สน.โชคชัยนะครับ ได้ให้การช่วยเหลือขอบคุณครับ ได้ให้การช่วยเหลือ บุคคลปริศนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้เห็นว่าเป็นผู้ชายนะครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะต้องมาสืบสวนกันต่อไปนะครับ ว่าใครจะเกี่ยวข้องหรือว่าใครจะมีความผิดเกี่ยวกับคดีนี้
เขา เขาพูดไม่ได้เลยอ่ะ ได้แต่ร้องอ่ะ
อืม
แสดงว่าคือข่าวที่ได้มาเนี่ย
กลัว
โดนขังมากว่ามากกว่า ยี่สิบ ปี
ครับ
แสดง คำถามของเราก็คือว่าถ้ามีคนอยู่ข้างในจริงเนี่ยทำไมจึงไม่ร้องขอความช่วยเหลือ
อืม
แสดงว่าเขาพูดไม่ได้ เมื่อกี้พอเข้าไปไม่เขาได้แต่ร้องฮือฮือฮือไม่ไม่มีเป็นคำพูดเปล่งเป็นภาษาออกมาเลยอะค่ะ ข่าวที่ได้ยินว่าโดนขังแต่เด็กอะอาจจะมีความเป็นไปได้ ตอนนี้แม่อยู่ข้างในตอนที่เข้าไปข้างในเนี่ย ชัดเจนมากว่าเขาไม่ได้สวมเสื้อผ้า แม่บอกว่าเดี๋ยวขอสวมเสื้อผ้าให้ให้เขาก่อนแล้วค่อยเอาไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่ปวีณาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาช่วยเนาะจะมาช่วยแม่ก็เลยแบบอารมณ์ก็ก็เลยลงครับก็แบบใจเย็นลง แล้วก็ยอมให้เข้าไปถึงตัว เป็นแม่หรือเปล่ายังไม่ชัวร์เดี๋ยวก่อน
อา เออเนาะใช่
เนาะเพราะว่าเป็นผู้หญิงอายุอายุประมาณเลยห้าสิบหกสิบไปแล้วอะค่ะ
ๆโอเค อา
อยู่ในนั้น แล้วข้างในมีแต่ขยะทั้งนั้นเลยกลิ่นแบบ
นอนค่อนข้างเหม็นเลย
กลิ่นแย่มากอะค่ะ แล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงหน้าประตูนอนนะ อยู่ตรงหน้าประตูเดินไม่ได้
ครับ
อันนี้เป็นเคสที่แบบถ้าเป็นความจริงว่าเขาถูกขังตั้งแต่ สามสิบปียี่สิบปีมาแล้วในในเมืองขนาดเนี้ย
อือฮึ
มันเป็นเรื่องน่าสะเทือนใจมากๆเลย เดี๋ยวเขาจะพาไปโรงพยาบาลยันฮีนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามเขาต่อว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้เต้ยดูบรรยากาศ
ได้
มีมีคนแถวๆนี้ รู้เรื่องบ้างไหมอ่ะ
นี่ไงใกล้
เมื่อกี้เห็นมามุงกันเต็มเลย
ๆนี่เลย
เดี๋ยวดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ
มีขยะหมดเลยค่ะเขาก็อยู่ด้วยกัน แก้ผ้านอนอ่ะจงได้ไหมไม่ได้ใส่เสื้อผ้า แม่เขาก็มาดูเป็นครั้งคราวนะมาดูอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
แล้วเขาอยู่กับใครอะ
เขาอยู่คนเดียวค่ะแต่แม่เขาจะมาดูตอนกลางวันเอ่อมาดูบ้างอะไรเงี้ยให้ข้าวแขวนไว้ข้างนอกแล้วเขาก็ต้องเอามือออกมาแล้วก็จับ เอามือ จับมือค่ะ เอ่อจับเอาเอามือออกมาจากเนี้ยจากลูกกรงแล้วก็หยิบอาหารทาน
อ๋อแต่ ครับก็คือ
แต่ที่สิ่งที่
อยู่คนเดียวด้วย
น่าสงสารก็คืออยู่มาสามสิบปีโดนขังอย่างเงี้ยมันนะจนกระทั่งโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตนะซึ่งเขาก็พูดไม่ได้อันนี้เดี๋ยวจะต้องไปประเมินค่ะ
เลยดีกว่าจะได้จบ
ไม่เอาขามัน ตรงนี้นะคะ เชิญเชิญผู้กำกับด้วยค่ะผู้กำกับผู้กำกับฮะ เชิญตรงนี้ เอาแบบ
เข้าใจ
ไปนะเดี๋ยวรอ ค่ะ ค่ะ
พี่ปวีณาคะสรุปแล้วเคสนี้เป็นยังไงคะพี่
ค่ะ
ขังไว้
เอ่อมีพลเมืองดีนะคะก็โทรศัพท์มาแจ้งที่มูลนิธิปวีณาว่ามีชายหรือหญิงหรือใครก็ตามนะนะแต่แน่นอนว่าถูกขังอยู่ แล้วก็เล่าลือกันเอ่อมานานและเป็นสิบปี กันอยู่เป็นสิบสิบปีประมาณสามสิบปีได้นะคะตั้งแต่เล็กๆเด็กๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่เชื่อตอนแรกเขาไม่เชื่อแต่ว่าเมื่อสองวันเนี้ยก็เดินผ่านแล้วก็เห็นมือยื่นออกมานะคะยื่นออกมาเขาก็แน่ชัดแล้วว่าเอ๊ะน่าจะมีคนอยู่แน่นอนอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าพูดไม่ได้ก็แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะอะไรเงี้ยเอ่อแล้วเขาไปถามชาวบ้านแถวๆนี้ชาวบ้านก็บอกว่าเอ่อเขาเคยโดนเหมือนกันก็คือเขาไปหลบฝนตรงนี้แล้วมีมือเนี่ยยื่นมาจับขาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งทุกคนก็ ก็น่าจะทราบนะคะมีหลายคนน่าจะทราบน่าจะรู้ว่า โดนขังมาหลายสิบปีเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเรียนก็เลยประสานกับท่านผู้การผู้บังคับการ วีระพงศ์นะคะแล้วก็ผู้การและผู้กำกับนะคะ ซึ่งซึ่งท่านผู้กำกับสน.โชคชัยนะคะเราก็ไปชุมหารือกันแล้วเมื่อวานท่านก็ออกหมายหมายค้นนะคะกว่าจะได้ก็สองทุ่มอะไรเงี้ยก็เป็นที่มาของวันนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า บริเวณนี้ก็คือเป็นกรุงเทพมหานครอ่ะแต่ก็ยังมีการเอ่อนะคะความ มีคนที่โดนขังเอาไว้แต่ว่าวันนี้เรามาช่วยเหลือนะคะเราต้องการที่จะให้เห็นว่าถ้าเผื่อมีเด็ก ถูก เอ่อหมายถึงว่าพูดไม่ได้เป็นใบ้หรือว่าเอ่อเป็นออทิสติกอ่ะไม่จำเป็นจะต้องขังนะมีหน่วยราชการที่เข้าไปช่วยเหลือได้อะไรเงี้ยนะคะไม่ใช่ขังไปจนถึงสามสิบปีของเขาเนี่ย
แล้วคนคนที่อยู่ด้วยเป็นมีความสัมพันธ์ยังไงกับเอ่อ
ไม่ได้ค่ะ ก็เขาไม่ได้อยู่ด้วยอะค่ะเขาก็มาเป็นครั้งคราวมามาให้อาหารทุกเช้าอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
เขามีครอบครัวไหมคะคนป่วย
คนไหนคะ
คนป่วยมีครอบครัวไหมคะ
ไม่อะเขาเขาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะขังอยู่ที่นี้เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตว่าจะไปที่โรงพยาบาลก่อนนะคะก็คงจะได้ข้อมูล
ค่ะ
ประสานค่ะให้ผู้กำกับ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวขอขอตรวจสอบ
ขอขอตรวจสอบเดี๋ยวคุยกับผู้กำกับนิดนึงนะคะ
จากการคุยกับคนที่อยู่เอ่อมาให้อาหารเขาเนี่ยค่ะ
คนที่ดูแลอะค่ะ
อาการของเขาเนี่ยเป็นอะไรอะคะทำไมต้องถูกขังไว้ด้วยอะคะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยเมื่อสักครู่สอบถามนะครับ บอกว่าประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ ไม่ได้พักรักษาตัวก็เลยอยู่ข้างในแต่เดี๋ยวผมขอตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า
ตั้งตั้งนานเลยยัง
ประสบอุบัติเหตุนี่เมื่อไหร่เห็นบอกว่าเป็นสิบปีแล้วครับ นะครับ
เขาไม่ใช่แม่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมขอตรวจสอบให้ละเอียดนะครับ
ยังไม่ได้ตรวจสอบกันเลย
ครับ
ข้างในสภาพเป็นยังไงคะตอนนี้เข้าไป
สภาพก็เต็มเต็มไปด้วย
ขยะ
ขยะนะครับ
เขานอนบนที่นอนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มี
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีเลยอ่ะ
นอนนอนกับพื้นนะครับ
ไม่ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้เหรอคะ
อ่าเมื่อกี้ใส่เสื้ออยู่ครับ
ไม่ใส่กางเกง
ความสัมพันธ์
แล้วพูดไม่ได้อย่างนี้เลยเหรอคะ
พูดไม่ได้
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่าง
ตอนเข้าไปก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างคนดูแลกับผู้ป่วยเป็นอะไรกัน
ก็เนี่ยผมเพิ่งเจอเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวขอตรวจสอบกันนะครับนะฮะว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกัน
เดี๋ยวตรวจสอบค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนะคะขอบคุณมากนะ
งั้นเดี๋ยวไปโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะเราไปที่นู่นนะ
ได้ครับไปที่ยันฮีเลยได้ครับผม
ค่ะค่ะ
พี่พี่ปิ๊กระวังมันร้อน
ทิ้งกลับไปกับพี่หรือเปล่า
เดี๋ยวผมขับตามไปฮะ
ขับตามไป
พี่ปิ๊กระวังมันร้อนท่อไอเสียค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ พี่ขออนุญาตนะ
รถอยู่ไหนเนาะ
เนี่ยรถเรานะ
อ่ะโอเคเดี๋ยว อ่ะ ลงไลน์ไหมแล้วยังไลฟ์อยู่ใช่ไหม มามาตามมาก่อนตามมา เข้ามานี่
สมบัติ
เป็นลม
ไหลต้องขับรถให้สิไปยันไปยันทีอ่ะ